ช่วงนี้นะครับที่โรงเรียนการเมืองการทหารของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ ภูหินร่องกล้านี่แหละนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ มีดอกไม้นะครับ เช่น ดอกเปราะหินนะครับ ออกอย่างสวยงามเลยนะครับ นอกจากที่จะเป็น น้ำตกกังหันน้ำที่อยู่ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวไปชมดอกเปราะหินกันครับ ก็จะเกิดขึ้นบริเวณ ก้อนหินนะครับ อยู่ใจกลางของโรงเรียนการเมือง การทหารของพรรคคอมมิวนิสต์ ที่หลาย ๆ ท่านเคยมาเที่ยวนะครับ ติดถนนนี่นะครับ นี่ครับเปราะหินนะครับ อุดมสมบูรณ์เลยครับ นี่โอ้โหก้อนนี้นะครับ ยิงสวย นะครับ ยิงสวยเลยนะครับ ดอกสีเหลืองนะครับ เปราะหินนอกจากจะมีเปราะภูสีขาวครับ ก็ยังมีเปราะหินอีกนะครับ ขอชมกันเยอะๆเลยครับ ดอกไม้สวยนะครับ นะอันนี้ก็อยู่นานครับ เป็นอีกอาทิตย์นี่ก็ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าดูแล้วยังบานไม่หมดเลยนะครับ ยังบานไม่หมดนะครับ แล้วก็ประกอบกับน้ำตกนะครับ ที่กังหันน้ำ เยื้องกับโรงเรียนการเมืองเนี่ย น้ำยังเยอะน้ำยังสวยเลยนะครับ นอกจากก้อนนี้นะครับก็มี ก้อนนั้นอีกนะครับยังมีกระจัดกระจายนะครับ ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ข้างบ้านพักของพรรคคอมมิวนิสต์ครับ นี่ครับ อันนี้ไส้เดือนนะครับไส้เดือนบนภูหินร่องกล้านะครับ ตัวใหญ่นะฮะไม่ใช่งูนะครับ นี่ โอ้มันออกมานะครับ หลุดจากดินมานะครับ ก็โดนมดลุมนะครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ นะขอให้ดูเท้านะครับ นู่นนะครับ
โอ้เกือบเป็นศอกเลย
<laughs> ยาว เป็นศอกเลยเนาะ
ครับ กินน้ำครับ น้ำ ครับกินนะครับ
เนี่ยตัวยาวมากเลยครับ ไส้เดือนภูหินร่องกล้า
มาจะถึง
แปลกเนอะ ตัวใหญ่มากเลยยาวมากเลย
ครับ สิงหากันยาตุลานี่มันก็ตายไป
ใหญ่จริง มันออกมา
ใหญ่ยาวมากเลยไส้เดือน
ออกมาทำไม มันออกมาทำไมมัน ปุ๋ยมันเยอะ